ที่จะก่อให้เรานั้นพบกับความสวัสดี ที่ท่านได้อธิบาย ขยายความ แล้วก็บอกว่าความสวัสดีนั้นคือความเจริญ คนไทยเราทักทายกัน ด้วยกล่าวทักทายว่าสวัสดี ก็นัยยะสำคัญก็น่าจะบอกว่าขอให้ท่านนั้นมีความเจริญ เจริญเจริญ อันนี้เป็นคำทักทายที่เราคุ้นชิน เราต้องมีความเชื่อเสียก่อน แล้วเราจึงจะเข้าใจในเหตุในผลได้ โดยเฉพาะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สอนให้เรานั้นใช้สติใช้ปัญญา พิจารณาอย่างรอบคอบ ว่าก่อนที่เราจะปักใจเชื่ออะไรลงไปนั้น มีเหตุผลรองรับ สมจริงดังที่เหตุผลที่เราจะรองรับได้หรือไม่ ถ้าเราจะให้พรกันว่าให้มีความเจริญ แต่เราไม่ประพฤติเหตุแห่งความเจริญเลย ความเจริญก็มีมาไม่ได้ ก็เป็นที่รองรับได้ว่ามีเหตุและผล การที่จะมีเหตุผลยอมรับได้นั้น เราก็วกกลับไปที่ศรัทธา ศรัทธาที่เราแปลกันว่าความเชื่อ มีสองประการด้วยกัน ประการแรกศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญา กับศรัทธาที่ไม่มีปัญญา เราท่านทั้งหลายก็เข้าใจว่าศรัทธาที่ไม่มีปัญญากำกับนั้น ใครพูดอะไรก็เชื่อ ยังไม่ได้พิจารณา ยังไม่ไตร่ตรองถี่ถ้วน ก็เชื่อว่าเรื่องอย่างนั้นจริง สิ่งที่เขาพูดมานั้นจริง อันนี้เขาเรียกว่าศรัทธาที่ยังไม่ประกอบไปด้วยปัญญา แต่ถ้าศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญานี้ต้องหาเหตุและผลมารองรับว่าจะเป็นจริงเช่นนั้นได้อย่างไร ก็จะ พิจารณาดู ไตร่ตรองดู จึงเป็น ผู้ที่มีความเชื่อในผลของกรรม เชื่อกรรมแล้วก็เชื่อผลของกรรม เอาสองประเด็นนี้ก่อน เราทุกคน ทำกรรมแปลว่ากระทำ คำที่พูดและก็สิ่งที่คิด การกระทำคำที่พูดสิ่งที่คิด นั้น มีอยู่สองลักษณะ ดีกับไม่ดี ที่เราพูดว่าสุจริตกับทุจริต ฝ่ายดีเราเรียกว่าสุจริตคือกรรมที่ทำดี พูดดีและก็คิดดี ฝ่ายไม่ดีเรียกกันว่าทุจริต ก็คือ ทำไม่ดี พูดไม่ดี คิดก็คิดไม่ดี สามกรรมที่พูดมาเนี่ย นะ กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมฝ่ายดี ทำดีพูดดี คิดดี ผลลัพธ์ ก็เท่ากับดี คนที่ทำดีพูดดี คิดในทางที่ดี ก็จะมีแต่ความดีที่ปรากฏ แก่ตัวบุคคลนั้นเรียกว่าผลของกรรม ผลของกรรมก็ออกมาดี คนที่ทำไม่ดีทางกายทางวาจาและก็ทางใจ ผลลัพธ์ออกมาก็คือ ผลไม่ดีทางกายทางวาจาและทางใจ ยกตัวอย่างง่ายๆ เราใช้วาจาผรุสวาท ตำหนิหรือว่าบุคคลอื่น ผลของวาจาที่เราใช้ไปก็ กลับมาหาเราก็คือการโต้ตอบกันด้วยวาจาผรุสวาทเช่นเดียวกัน เมื่อโต้ตอบกันด้วยวาจาที่เป็นผรุสวาท ก็มีผลออกมาเป็นความทุกข์นะ ทุกข์เกิดจากการ โต้เถียงซึ่งกันและกัน ใครเป็นผู้รับผลของความทุกข์ที่โต้เถียงกัน ก็คนสองคนที่โต้เถียงกัน คนอื่น ไม่ได้มีใครไปรับผลด้วย จึงเป็นเหตุให้เรามีกรรมเป็นของของตน อันนี้คือความเชื่อในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ตรัส สอนพุทธบริษัท ว่าเชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม และก็มีความเชื่อว่าผู้ทำกรรมนั้นเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นนั่นเอง ไม่สามารถยกกรรมให้บุคคลใดได้ เชื่อในการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้ว นำมาสอนเราเนี่ย เป็นหนทางที่ถูกต้องที่พระพุทธองค์ได้ค้นพบ แล้วก็สอนพุทธบริษัทให้พ้นไปจากทุกข์ได้ เราก็ลองประพฤติปฏิบัติตามที่พระพุทธองค์ สอนเรา ไม่ต้องไปคิดมากว่าพระพุทธองค์ให้เราประพฤติปฏิบัติตามอะไร สิ่งไหนที่พระพุทธองค์ ตรัสสอนเราว่าควรประพฤติเราทำในสิ่งนั้น สิ่งไหนที่พระพุทธองค์ตรัสสอนเราว่าควรละเว้นเราก็ละเว้นในสิ่งนั้น เอาแค่สองสิ่งนี้พอ ทำในสองสิ่งนี้ ความเป็นอยู่ก็จะ มีความสุขและก็มีความเจริญได้ หลักธรรมที่ท่านนำมาแสดงว่าคนจะประสบพบกับความเจริญได้นั้น ต้องมี โพชฌังค์ องค์แห่งการตรัสรู้ท่านอธิบายไว้แล้ว ตบะความเพียร อินทรีย์สังวร ความระมัดระวังอินทรีย์ หรือความสำรวมอินทรีย์ สัพพนิสขะ สละเสียทุกสิ่งทุกอย่าง สี่ประการนี้จึงจะเป็น ผู้ที่สวัสดีได้ เป็นสามัคคีธรรม ก็หมายความว่าทำให้ครบทั้งสี่ประการ แต่เราต้องไป แยกย่อยแต่ละข้อแต่ละข้อออกมาก่อนว่า โพชฌงค์นั้นมีอยู่เจ็ด ในเจ็ดนั้นสิ่งที่มีอยู่ข้อแรกเลยก็คือสติ คนเรา ในขณะที่ทำอะไรเนี่ยถ้าขาดสติเสียแล้ว ความสมบูรณ์ก็ไม่เกิด เพราะขาดสติ ความสมบูรณ์ ไม่ต้องยกอื่นไกลหรอก แค่เรานั่งฟังนั่งสวดมนต์เนี่ยสาธยายมนต์ ถ้าสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็สาธยายผิด สวดผิด พูดผิด เผลอไป คำว่าเผลอคือไม่สติ ไม่มีสตินั่นเอง ผลลัพธ์ข้อต่อมาในที่เห็นชัดเจนได้ก็คือข้อที่อินทรีย์สังวร ความสำรวมระมัดระวังในอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นนักบวชหรือผู้ปฏิบัติธรรมนะ ถ้าไม่สำรวมอินทรีย์ เชื่อได้เลยว่าเปิดประตูให้กิเลสเดินเข้ามา ทางนะกิเลสนั้น เราใช้คำว่าวิถีที่กิเลสจะเข้ามาสู่จิตใจของเรา เหมือนประตูศาลาก็ดี ประตูวิหารก็ดี เราเปิดไว้ตลอดเวลาไม่ได้ปิดเลย การเข้าการออกก็ง่าย อินทรีย์ที่เราไม่สำรวมระมัดระวัง ตากระทบกับรูป เกิดอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งขึ้นมา เป็นอารมณ์ชอบ เป็นอารมณ์ไม่ชอบ ก็เกิดเป็นกิเลส ทั้งชอบและไม่ชอบเนี่ยเป็นกิเลสทั้งคู่ ก็ไม่สามารถที่จะพบกับความสวัสดีได้ เพราะว่ายังเกลือกกลั้วไปด้วยกิเลส ฉะนั้นองค์ธรรมที่ท่านแสดงมาทั้งสี่ประการเนี่ย ถ้าผู้ใดมีและก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ผู้นั้นก็จะประสบกับความสวัสดีได้ อันนี้ก็สรุปพระธรรมเทศนาที่ท่านได้แสดงให้เราฟังในวันนี้ ท้ายที่สุดนี้ก็ให้ทุกท่านนั้นได้อุทิศส่วนกุศลและก็พักกันเป็นลำดับสืบต่อไป หันธมยังอุทิศนาทิทานคาทายโยปนามัสเส อิมินาปุญญกรรมเมนัน กุโนตรันอาจาริโยปกาลาจามาตาปิกาจยาตกาโสริโยจันทิมาลาชาโพนาวันตานาลาปิจาปรามามาลาจอินทานจาตุโลกปาลาจเทวตาน สัจจันมาชาตาเวริกาปิจันสาเป็น สุขีวุตนปุญญานิปกตานิเมนสุขัง ทำเป็นตนเกปังปะเปนโวมาตังยิเมนาน อิเมนาวุติเสนาจันเกปะหังสุราเปเจวันตันโอปาตัน ทานังเยสันตาเนหินาธัมมัน นะโตมะมังนาสันตุสัมมาทาเยวัน ยันทาชาโตภเวภเวนโอนโชติตัง สาเลโกวิริยามินานมาลาลาพันตุโนกาสังกันตน สุเมนพุทธาเทปวารนาโต ธัมโมนาโต วรุณ โต ปัจเจกพุทโธจันสังโฆ นาโตตโรมะมัง โสนามานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมัง